สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราสองคนก็ยังกินกันอยู่นะ กินกันอยู่ที่รัชดาซอย8เนี่ย
อร่อยมาก
พักก่อนทำงาน
งานนี้ก็แบบเลี้ยงดีมาก
นะวันนี้เรามีคำถาม Q&A
ค่ะเกมเมาแซ่บ
ก็วันนี้มีคำถามอยากจะถามเก๋ที่งานนี้แหละนะอยากจะถามว่า ให้คุณดาราหนึ่งคนดาราชายหนึ่งคน เป็นเมนูอาหารอะไรก็ได้ จะเลือกใครทำเป็นเมนูอาหารอะไร ถามคุณก่อนคุณจะเลือกใคร
สุดที่รักของหนูรักที่สุดตามทุกอย่างเจมส์จิรายุค่ะ
เจมส์จิรายุ
ค่ะ
ทำเมนูอะไร
ตำซั่วค่ะ
จิรายุตำจิรายุตำซั่ว
ซั่วค่ะตำซั่วจิรายุค่ะ
แต่น้องมีนตำซั่ว
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นฉันฉันเลือกอะไรรู้ไหม
อะไร
ถ้าเลือกณเดชน์สินะณเดชน์ลุยสวนนะณเดชน์ไปลุยสวนกับฉันแล้วก็ไปดูว่าไร่ในสวนนะจะมีอะไร นะเดี๋ยวเราไปถามเก้งกวางต่อเลยค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ โอ้โหนะยังอยู่กับคุณป้อมบางกอก
อยู่ยังอยู่ยังไม่ไปไหน
มีคำถามอยากจะถามอีกแล้ว
ได้ค่ะ
ถามว่าอยากเอาดาราชายคนไหนมาทำอาหารอะไร
ดาราชายคนไหนมาทำอาหารอะไรปกติดิฉันเป็นคนที่ชอบอาหารแซ่บๆนะคะดิฉันขอเลือก ยังไงก็ยังเลือกแท็กอะค่ะ
วันนี้ก็มานะได้ข่าว
จริงเหรอแซ่บไหมล่ะแซ่บไหม แซ่บ
เอาไปทำอาหารอะไรอ่ะเมนู
อย่างแท็กนี่ก็ต้องเป็นแบบ อะไรที่มันกินดิบๆใช่ไหมต้องเป็นแบบซูชิอะไรอย่างเงี้ยซาซิมิอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไรอ่ะแท็กข้าวปั้นเหรอข้าวปั้น
แท็กซาซิมิแท็กซาซิมิแท็กปลาดิบเนื้อดิบอะไร
แท็กปลาดิบ
ถูกต้อง
ดิบเถื่อน
ชอบ
ดาราชายตอนนี้ก็ถ้าชอบก็ชอบเคนภูมิภูมิ ถ้าจะเลือกมาทำอาหารอันดับแรกเลยต้องพี่ชอบกินของสด อันดับแรกเลยต้องเป็นซูชิสดๆเพราะว่าซูชิที่มาจากเคนภูมิภูมิมันทำให้รสชาติอาหารดูดี และอร่อยแล้วเริ่มกินตั้งแต่เล็บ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 เท้าเลย มันถึงจะอร่อยแล้วเราตัดเรานี่ก่อน
ตัดแล้วตัดกับ
ช่วงนี้ จับไปเลยค่ะจับไปเลยค่ะ อันนี้คือ
นะครับภาพหลุดอาจารย์
ได้สื่อ คือด็อกเตอร์ได้สื่อเลยนะคะเอาใหม่เอาใหม่
สรุปไม่กินแล้วนะคะเคนภูมิกินแท็กพลันยูแล้วค่ะนางมาตัดกล้องขนาดนี้
นะ
เราควรกินแท็กพลันยูมา
ควรกินเพราะว่ากระเทยหลายคนก็กินมาแล้ว
จริงเหรอฉันไม่รู้ฉันไม่อยู่ในกลุ่มพวกนั้น แต่เมื่อกี้เปลี่ยนเป็นแท็กพลันยูนะเพราะนางแซ่บมาก
เปลี่ยนแล้ว
ถ้านางกล้าใช้อาจารย์เสรีได้นางต้องใช้เราได้
เมนูแล้วเมนูอะไรเมนู
ถ้าเมนูจะกินต้องกินส้มตำเพราะมันต้องแซ่บมาก
ส้มตำอะไรส้มตำนัว
โอ้ยไม่ต้องปูปลาร้าเท่านั้นฮะ
ปูปลาร้าแท็กพลันยู
พอแท็กพลันยูชอบกินคาหรือเปล่าฉันไม่แน่ใจพูดไปนะครับตบปาก
ได้ข่าวว่าคอมันเจ็บไม่ใช่หรอได้ข่าวว่าคอมันเจ็บไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะยังไงนะฮะ
เลือกดาราชายหนึ่งคนทำเมนูอาหารอะไรก็ได้ว่าจะเลือกอะไรเลือกใครทำเมนูอะไร
ทำอะไรอ่ะเลือกพี่เอ็มก็ได้หนูไม่ว่า
เรียกพี่เอ็มดีกว่า เรียกพี่เอ็มดีกว่า
เลือกพี่เอ็มทำเมนูอะไรดีคะ
ส้มตำแซ่บ
ส้มตำเอ็ม
ส้มตำเอ็ม
ค่ะ
นะตากคงใหญ่ตากคงใหญ่ตากคงใหญ่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้หนูปกป้อง
ปกป้องเหรอ นะแต่ตำคงเลิศนะฝีมือฝีมือฝีมือแล้วมีคำถามอยากจะถามหน่อยว่าให้เลือกดาราชายมาหนึ่งคนทำอาหารอะไรก็ได้แซ่บๆมาหนึ่งอย่าง
คุณจะเลือกใครและอาหารเมนูนั้นชื่อว่าอะไร
อ๋อเหรอดิฉันเลือกแท็กพลันยูค่ะ จะเลือกมาทำแกงกะหรี่ทำแกงกะหรี่ค่ะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าดิฉันว่าแกงกะหรี่เนี่ยมันเข้มข้นมันถึงอกถึงใจและอย่างแท็กพลันยูเนี่ยต้องทำแกงกะหรี่อร่อยแน่นอน ซึ่งดิฉันจะเป็นคนลงไปในหม้อให้แท็กพลันยูทำแกงเองค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นตำส้มตำแท็กเหรอตำแท็กเขาชอบตำอ่ะ
อ๋อจริงเหรอ กลัวจากกลัวจากกลัวจากอ่ะ
กลัวสากแท็กเหรอ
นิดหน่อยไงดูน่ากลัว
โอ้ยทำแซ่บๆเลยเหรอคะตอนนี้หลับตาไปอ่ะมันก็ไม่พ้นเจมส์จิอะค่ะไปซ้ำกับคนอื่นเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำยัง
เหรอคะก็เอาเป็นเจมส์จิผัดกะเพรากรอบค่ะ
อ๋อเจมส์จิผัดกะเพรากรอบก็คงกรอบจริงๆอ่ะเนาะ
ตายค่ะเอาเจมส์จิมาแทนไข่เยี่ยวม้าแทนไข่เยี่ยวม้าไงคะแล้วมาผัดกะเพรากรอบอุ้ยท่าทางจะกรุบกรอบจริงๆอะค่ะ
นะ
มันเป็นช่วงวัยขบเพาะค่ะแม่
เขียวต้องกรุบกรุบเขียวต้องกรุบกรุบนะคะ
มาอยู่กับนี่เลยนะซุปตา
เฮ้ย อย่าบอกว่าซุปตา
เวลาลวนลามตลอด
ตลอดเลยอะสามีชอบออกสื่อ
เมื่อกี้เขาก็มาหอมคนนี้
ตลอดเลยยังไงกัน
เรานะคะแต่เขาเลือกหนู
อยากจะถามหน่อยว่านี่เลยให้เลือกดาราชายหนึ่งคนทำเมนูอาหารอะไรก็ได้แซ่บ
ๆเอาผู้ชายไปทำอาหารเหรอคะ
ผู้ชายมาตั้งเป็นเมนูอาหารเลย
ถ้าพูดถึงผู้ชายที่เป็นคนทำอาหารหลับตาปุ๊บลืมตาปุ๊บเห็นชาคริตเลย
แต่เขามีเมียแล้วอะ
แต่ไม่ซีเรียสไม่เอาดีกว่าตอนนี้คนดังเขามีอยู่เจมส์จิก็เจมส์จิแล้วกัน อยากให้เจมส์จิเอามาทำอาหารอะไรใช่ไหมคะถ้าเจมส์จิเนี่ยหน้าตาเขาเป็นเกาหลีจริงๆอยากให้เขาทำกิมจิแต่กิมจิเนี่ยบ้าน เราก็คงไม่ถูกปากใช่ไหมบ้านเรามันต้องยำยำอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นแล้วอยากให้เจมส์จิทำยำหำสดยำหำสดรสไม่จัดรสไม่จัดค่ะ
ยำเจมส์จีสดรสไม่จัด
ใช่ นั่นแหละคืออยากรับทานมากเลยค่ะของที่อยากรับทานจากเจมส์จิเลยค่ะจากปุ๋ยค่ะว้าย
คนนี้ไม่รู้เป็นดาราหรือเปล่านะแฟนพี่บุ๋ม
แฟนพี่บุ๋มติ๊งโน
ว้าเนี่ย taste ฉันเลยนะ
ขอพี่บุ๋มก่อนนะ
taste จริงๆ taste จริงๆชอบมากชอบติ๊งโนมากขออนุญาตพี่บุ๋มด้วยนะคะว่าที่แอบชอบแฟนพี่บุ๋มนะคะ
จริง อยากทำให้ติ๊งโนทำเมนูอะไรอ่ะ
ติ๊งโนทำเมนูต้องเป็นน้ำน้ำ คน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 
ติ๊งโนน้ำข้นหรือเปล่า
อุ้ยขอโทษค่ะเสียงดังไปนิดออกนอกได้ไปนิดนึงเอ๊ะเมนูอะไรดีนะต้องแซ่บๆด้วย ต้มเปรตติ๊งโนต
ต้มเปรตติ๊งโนต เลิศเลิศจะต้องชวนพี่บุ๋มมากินได้ไหม
ต้องแซ่บมากพี่บุ๋มเชื่อหนูมาลองทำกัน
เอาน้องแท็กดีกว่าน้องแท็กมาแล้ว เอาเป็นต้มยำแล้วกันแซ่บๆร้อนๆนะคะ
ยำแท็กรวมมิตร
ใช่ ต้มยำต้มยำอะค่ะ
ก็พี่แท็กกันละค่ะ ชอบ ชอบค่ะ ยำสามกรอบค่ะ
แท็กสามกรอบ
แท็กสามกรอบอกเอวอึค่ะอกเอวอึค่ะ ยำสามกรอบ
กรอบแล้วสามรสได้ไหม
สามรสด้วยค่ะรวมกันมีเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็เค็มค่ะทุกรสเลยค่ะ
ใช่ไหมไม่เปรี้ยวเผ็ดหวานนะ
ไม่ค่ะหวานไม่ได้ค่ะ
เค็ม
เค็มค่ะ
เลือกดาราใครก่อนถามก่อน
เลือกใคร
แท็กวรัญยูค่ะ
อ๋อแล้วพี่แท็กได้เจอพี่แท็กหรือยังวันนี้
เจอค่ะ
เจอแล้วใช่ไหมอ่ะเอาพี่แท็กไปทำเมนูอาหารอะไรคะ
ลุยสวน
พี่แท็กลุยสวน นะทำไมล่ะจะเอาไปลุยสวนเก็บอะไรนะตามท้องไร่ท้องนากับแพนเค้กเหรอ
ค่ะ
ช่วงนี้เอาน้ำเข้านาอยู่ใช่ไหมคะ
ขอเลือกเป็นมาริโอดีกว่าค่ะ เพราะว่ามาริโอเขาแบบประมาณขาวอย่างเงี้ยชอบแบบเด็กลูกครึ่งนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
นะลูกครึ่งมาครึ่งกับเราไง
เอาเป็นเมนูคัพเค้กสอดไส้ช็อกโกแลตดีกว่าจะได้เข้ากันค่ะจะได้เข้ากับเรา
มาริโอคัพเค้กสอดไส้ช็อกโกแลตโอ้
โอเคไหม
คาราเมลมาริโออ่ะจะมาสอดไส้ช็อกโกแลต มันเลิศตรงนี้แหละว่ะ
ถ้าดาราชายเลือกก็ต้องเป็นน้องเวียสิคะ แล้วถ้าเกิดสมมติจะต้องทำเมนูอาหารก็จะต้องกินไข่เวียนไข่เวียสิคะไม่ใช่ไข่คาเวียนะคะไข่ปลาคาเวียไม่กินจะกินไข่เวียจะกินไข่เวียค่ะ
ไข่ปลาคาเวียไม่กินกินไข่เวีย
เจมส์จิคั่วพริกขี้หนูสวนค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เห็นพี่แท็กเดินผ่านไปผ่านมาก็ขอเลือกพี่แท็กแล้วกันค่ะ แท็กพลันยู
พูดไม่ออกเลย อะไรอะไรแท็กพลันยูตำนัวเหรอ
ออกจุกออกแท็กพลันยู พริกแกงเผ็ดพริกขิงค่ะ
นะแท็กพลันยูผัดพริกขิงอะไร นะ
จะไม่ขอเป็นณเดชน์ละกันนะคะ เพราะเป็นดาราในดวงใจเขาเป็น คั่วกลิ้งณเดชน์ละกันค่ะ
กิ้งณเดชน์กิ้งกันทั้งวันทั้งคืนไปเลย
มาริโอซกเล็กค่ะ
ซกเล็กเป็นไงล่ะซก ซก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 กันเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าดูแบบว่าสดใหม่เสมอน่าชิมน่าทานกันค่ะ
เจเล่ก็ชอบคุณชายรณพีนะคะ แต่ว่า
อะไรนะ
คุณชายรณพีเจมส์มานัดเทพหัสดินดีกว่า ส่วนอาหาร ใช่ส่วนอาหารนะคะ ก็ต้องเป็นแกงเผ็ดค่ะ เพราะว่าเจเล่เป็นคนเผ็ดเท่านั้น
นะ